ในบทเรียนนี้เราจะพูดถึงเรื่องวิทยุเดิมนะครับจากโรงงานหรือว่าเครื่องเสียงที่มีวิทยุอย่างเดียวนะครับ เจ้าตัววิทยุของเรานี้ถ้ามาจากโรงงานหรือเราซื้อมาติดตั้งต่างหากเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีภาคขยายภายในตัวมันนะครับดังนั้นนี่ก็คือชุดเครื่องเสียงแบบคร่าวๆนะครับสำหรับใช้วิทยุตัวเดียวเป็นตัวขับกำลังนะครับเราสามารถเพิ่มได้โดยเสียงแหลมนะครับหนึ่งคู่เพิ่มเข้าไปนะครับและเสียงกลางหนึ่งคู่นั่นเองเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยที่เราเอาไปติดตั้งอยู่รถข้างประตูเรานั่นเองตรงนี้เราไม่ต้องเพิ่มระบบขยายเอาขึ้นไปนะครับไม่ต้องวางแอมเพิ่มนะครับใช้แค่เจ้าขยายของวิทยุมันอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ก็เรียกว่าระบบที่ขยายแบบใช้วิทยุตัวเดียว เป็นตัวขยายนะครับจบอยู่ในชุดเดียวนั่นเองนะครับสำหรับบทเรียนนี้ก็เป็นความรู้สั้นๆเท่านี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าวิทยุในรถยนต์ที่มาจากโรงงานเนี่ยสามารถขยายระบบได้ไหมได้นะครับ โดยการเพิ่มเสียงกลางเพิ่มเข้าไปนะครับแทนดอกลำโพงเดิมของข้างประตูเราได้เลยเราสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับเป็นดอกขนาดหกนิ้วนะครับเอามาแทนที่ข้างประตูเราได้เลยส่วนเสียงแหลมนี้ก็หาที่วางหน้าคอนโซลหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ชุดเสียงแหลมเป็นแบบ โดมทั่วไปนะครับวางหน้าคอนโซลหน้าเราก็ได้แทนเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับผมถ้าไม่อยากใช้แหลมจานมันเป็นเสียงบาดหูเราก็ใช้แหลมโดมอย่างนี้ก็ได้นะครับหาซื้อเอานะครับเป็น soft dome เนี่ยนะครับ วางที่หน้าคอนโซลรถเรานั่นเองก็สามารถ จัดชุดเครื่องเสียงเพราะๆให้รถเพื่อนได้นะครับสำหรับบทเรียนนี้ ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ